อ่ะ ต่อไปนะครับมาดูการเดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับหลังจากที่ครูสอนไปแล้วว่าการเดาะตะกร้อด้วย ข้างเท้าด้านในหรือลูกแปร สองการเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้านะครับแต่ตอนนี้เราจะมาเดาะก็เดาะตะกร้อด้วยลูกเข่านะครับการเดาะตะกร้อลูกเข่าทำยังไงมันก็จะเหมือนกับมันก็จะเหมือนกับการที่เราเดินสวนสนามนะครับเดินอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมแต่นี้เรายกขาขึ้นมาให้มันสูงขึ้น ยกนี่เห็นไหมให้ตั้งฉากขึ้นมาเก้าสิบองศานะครับอันนี้ดูมุมข้างเห็นไหมยกขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ซ้ายขวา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 นะ พอเสร็จแล้วนะครับ ตะกร้อจะต้องโดนส่วนไหนของร่างกายนะครับจะต้องโดนส่วนไหนของร่างกายวัดจากเข่าขึ้นมา ประมาณ เกือบหนึ่งคืบสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วคือตรงนี้เนี่ยให้ตะกร้อโดนส่วนนี้ ส่วนนี้คือส่วนไหนส่วนนี้คือส่วนของหน้าขานะครับไม่ใช่โดนเข่าโดนตรงนี้ ถ้าโดนตรงนี้เข่าปุ๊บมันตะกร้อจะต้อง กระเด้งไปข้างหน้าซึ่งมันผิดนะครับแต่ให้โดนส่วนนี้ส่วนหน้าขานะครับ นะครับ ต่อไปตรงนี้เรียกโคนขานะครับโคนขามันจะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนซึ่งเราจะไม่ใช้เลยนะครับถ้าโดนแล้วตะกร้อมันจะไม่กระเด้งแล้วสองมันจะทำให้เราเจ็บนะครับเพราะนั้นอ่ะมาดู กรรมวิธีของขั้นตอนในการเดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับดูก่อนช้าๆนะครับคุณเดินสวนสนามก่อนนะคุณเดินนี่ เห็นไหมตรงๆไหม ข้างๆขึ้นมาแล้ว ต่อไปจับตะกร้อการจับตะกร้อก็จับเหมือนเดิมนะครับการโยนลูกตะกร้อนะครับโยนระดับสายตาพอแค่นี้ระดับสายตานี่เด็กข้างๆนี่นะครับแล้วแล้วตัวนะครับการวางตัวของมันระวางไหนนะครับ งอนิดนึงงอมันด้านนิดนึงเพื่ออะไรนี่งอแต่ไม่ต้องก้มมาลักษณะแบบนี้นะ โดนงอนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อเราจะให้ดูลูกตะกร้อสัมผัสกับเข่านะครับการโยนลูกจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับการนะยกขึ้นมาให้ได้ เก้าสิบองศานี่ตั้งเลยส่วนปลายเท้าใครจะเป็นแบบนี้ หรือใครจะแบบลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ที่เห็นเห็นปลายเท้าจะเป็นลักษณะทิ่มลงกับพื้น นะครับขาข้างซ้ายเป็นหลักถ้าใครถนัดซ้ายก็ขาข้าง ขวาเป็นหลักใครถนัดขวาขาซ้ายเป็นหลักอ่ะดูดูนะครับดูการดอดก็โยนนะครับกระแทกขึ้นมาจับเห็นไหม ให้โดนที่ตรงไหน ย้ำหน้าขานะครับซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นมัด นะครับเป็นกล้ามเนื้อมัดพอโดนมันจะไม่เจ็บนะครับ ดูแล้วเวลาเตะนะครับเวลาเดาะตะกร้ออย่าให้ลูกตะกร้อนะครับตกมากระทบกับเข่าเฉยๆอย่างนี้ อย่างนี้นะเราก็ยกขาขึ้นไปเพื่อกระแทกลดแรงเสียดทานบนอากาศเพื่อให้ตะกร้อได้มีน้ำหนักกระแทกขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับแต่ถ้าโดนหน้าขาโดนลักษณะแบบไหน นี่หน้าขานี่ นี่นะครับตะกร้อจะไม่ไปดูใช่ไหมนี่ นะครับแต่ถ้าโดนเข่า นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลยโดนโดนเข่านะครับโดนเข่านี่นู่น เห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้น การเตะตะกร้อที่ถูกวิธีนะครับยกขึ้นมาให้ได้เก้าสิบองศานะครับยกขึ้นมา นี่ยกขึ้นมาแล้วก็จับก่อนนะครับก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเหมือนกันโยนลูกก้าวซ้ายแปรขวานะครับ โยนลูกก้าวซ้ายแปรขวา โดยที่เราไม่ต้องขยับขยื่นไปไหนเนี่ยก้าวอยู่กับที่ก็ได้นะครับการเตะตะกร้อด้วยเข่าอยู่กับที่เนี่ยก้าวไปปั๊บปั๊บก้าวไปอยู่กับที่นะครับมันจะไม่เหมือนกับ หลังเท้ากับลูกแปรนะครับเพราะอะไรเข่ามันเป็นพื้นที่แคบๆเราสามารถซ้อมในพื้นที่แคบได้แล้วเราก็สามารถทำในในพื้นที่ที่แบบว่าจำกัดได้เนี่ยจับแค่นี้เห็นไหมใกล้ๆก้าวซ้ายเห็นไหมยกขึ้นตั้งฉากเห็นไหมครับจับ แต่ถ้าใครถนัดข้างซ้ายก็เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ข้างขวาก่อนนะครับก้าวซ้ายเนี่ยโยนลูกก้าวซ้ายแปะขวาโยนลูกก้าวซ้ายเห็นไหม แต่ถ้าใครถนัดข้าง ซ้ายก็เหมือนกัน ก้าวขวานี่นะก้าวขวาเข่าซ้ายแล้วก็จับก้าวขวาเข่าซ้ายแล้วก็จับนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าทำได้แล้วอยากจะเบิ้ลสองครั้งทำยังไงนะครับจำไว้ว่า ขาที่เราสัมผัสกับลูกตะกร้อเช่นข้างขวาจะต้องลงมาก่อนหนึ่งสองนี่ลักษณะแบบนี้นะครับไม่หนึ่งสองขาลอยจะทำให้เรา ลื่นหกล้มเป็นอันตรายได้นะครับดูนะครับหนึ่ง อ่ะดูก่อนหนึ่งสองเห็นไหม เห็นดูนะหนึ่งสองเห็นปะ ขาข้างซ้ายคุณต้องขยับตลอดไงหนึ่งเห็นไหมเนี่ยขยับเหมือนเราเลยเนี่ยยกขึ้นมาแล้วครับสถานแบบนี้นะครับจำไว้ว่าให้โดนตรงไหนเน้นเลย หน้าขานะครับนี่หน้าขาตรงนี้ วัดขึ้นมาสี่นิ้ว วัดจาก วัดจากไอเนี่ย เนื้ออ่อนเขาเรียกเนื้ออ่อนเรียกว่าไอเนี่ยนะครับ ขึ้นมาสี่นิ้วให้โดนตรงนี้ ลักษณะแบบนี้ประมาณคืบหนึ่งซึ่งเป็นเนื้อนะครับโคนขาตรงนี้เราโคนขาไม่ใช้เลยนะครับ คุณก็ใช้เที่ยวหนึ่ง เห็นไหมดกขึ้นมาเห็นไหมผู้ใช้แรงกระใช้แรงกระแทกอย่างกระทบเนี่ยนะยกขึ้นมาปั๊บเห็นไหมยกขึ้นมาปั๊บก้าวซ้าย ยกขวาก้าวซ้ายยกขวาเห็นไหมตั้งฉาก ก้าวขวายกซ้ายก้าวขวายกซ้ายอ่ะตัวนี้ ดูข้างๆมั่งปั๊บ โยนเห็นไหมมองมองอย่าก้มนะอย่าก้มเนี่ยอย่าก้มเด็ดขาด นะ งอตัวมันนิดเดียวพอเนี่ย ปั๊บให้เราประคองตัวได้เนี่ยปั๊บจับ ปั๊บจับเห็นไหม ปั๊บไปหนึ่งหนึ่งสองปั๊บเห็นไหม หนึ่งสองเห็นไหมอ้าวหนึ่ง หนึ่งสองเห็นไหมขาครูต้องก้าวตลอดไม่มีขาตายหนึ่ง นะครับมันจะทำให้เราล้ม ใครที่ยังทำไม่เป็นเลยเหมือนเดิม นะครับ จับก่อนจะจับข้างซ้าย จับข้างขวาหรือจับสองข้างก็ได้แต่ถ้าเรา เพื่อทุกตะกร้อมันเชื่องแล้วนะครับดูจับปั๊บปั๊บเห็นไหมได้สองครั้งปั๊บถ้าไม่เชื่องก็จับไปก่อน เห็นไหมพยายามนะนะ ตั้งฉาก นะครับ ตั้งฉาก เนี่ยเห็นไหมนี่ โยนลูกปั๊บโยนลูกปั๊บโยนลูก โยนลูกก้าวซ้ายเข่าขวาโยนลูกเข้าซ้ายเข่าขวาโยนลูกก้าวขวาเข่าซ้ายโยนลูกเข่าซ้ายเห็นไหม ไม่ต้องเข่าให้มันแรงนะครับไม่ใช่ อย่างนี้เลย ยกขึ้นมาอย่างนี้นี่นี่เกิน ตะกร้อไปไหนหนึ่งพุ่งเข้าข้างหลังสองพุ่งหาตัวให้มันตั้งฉากเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย มองสลับสายตาตลอด จำไว้อย่างว่าอย่าใช้ตรงเข่านะครับ เดาะตะกร้อบ่อยๆนะครับในกรณีที่เดาะโดนบ่อยๆแล้วเนี่ยเป็นยังไง มันตะกร้อมันเป็นพลาสติกนะครับ มันเหมือนกับเอายังไงอะ กระดูก กระดูกมากระแทกกับ พลาสติกมันจะทำให้ตรงช่วงเข่าช่วงนี้ของเราเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าปริปริออกมันจะมีเลือดซึมๆออกมานะครับ เพราะว่ามันเคยมีแล้วกรณีนี้นะฮะตัดปัญหาเลยไม่ต้องเดาะตะกร้อด้วยเข่าเข่าจริงๆคือตรงนี้เนี่ย ไม่ใช้เลย นะใช้ตรงนี้หน้าขาเนี่ยตีก่อนจับมาตี ถามว่ามันเจ็บไหมมันก็เจ็บบ้างแต่มันไม่หนักไม่หนักนะโอ้โหมากมายแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ลูกตะกร้อตกใส่ขา อย่างนี้ดิเจ็บถ้าเรากระแทกขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่เจ็บ มันก็จะออกมา แสบๆคันๆนิดๆนะครับอ่าลองลองลองไปทำดูนะจับก่อนจับก่อนปั๊บก้าวซ้ายแตะขวาก้าวซ้ายแตะขวานะครับลอง ลองไปทำกันดูเดี๋ยวถ้ามีอะไร ในชั่วโมงนะครับก็จะมาแก้ไขกันนะครับอันนี้คือการเดาะตะกร้อด้วย เข่านะครับอ่าแค่นี้นะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปปรึกษากับครูในชั่วโมง